มีพุทธภาษิตบทหนึ่งว่า จะเชทนังอังควรสเหตุ พึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ อังคังจะเชชีวิตังรักขมาโน พึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต อังคังทนังชีวิตัญจาปิสัพพัง จะเชนโรธัมมมนุสรันโต แต่เมื่อจะรักษาธรรมะ พึงสละทุกอย่างทั้งทรัพย์ อวัยวะ และชีวิต แต่ไหนแต่ไรมาท่านจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่มีค่าในโลกไว้ดังนี้ คือธรรมะอยู่ในลำดับสูงสุด รองลงมาคือชีวิต อวัยวะ และทรัพย์ตามลำดับ ธรรมะในที่นี้คือความซื่อสัตย์ ความสุจริต ความดีงาม ความถูกต้องตามทำนองครองธรรม รวมถึงกฎหมายกติกาต่างๆของสังคม ที่ท่านยกย่องธรรมะว่าเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งนั้น ก็เพราะว่าธรรมะเป็นสิ่งทำรงรักษาสิ่งต่างๆในโลกนี้ไว้ ทำให้โลกมีความสงบร่มเย็น น่าอยู่น่าอาศัย ทำให้ผู้คนมีความเข้าใจกัน และเห็นอกเห็นใจกัน หากโลกขาดธรรมะเสียแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นในโลกก็คือความเบียดเบียนล้างผลาญกัน ความเอารัดเอาเปรียบกัน และความทะเลาะเบาะแว้ง ความวิวาทบาดหมางกันเป็นต้น เมื่อถึงระดับนี้ ชีวิตก็ดี อวัยวะก็ดี ทรัพย์สมบัติก็ดี ก็จะไม่มีอะไรรักษาคุ้มครองได้ และจะถูกล้างผลาญให้หมดไปทุกๆอย่าง เมื่อถึงคราวจะต้องเสียสิ่งมีค่าเหล่านี้ไป เพื่อแลกกับอีกสิ่งหนึ่ง ท่านว่าถ้าจะรักษาอวัยวะ ก็ต้องยอมเสียสละทรัพย์ไป ถ้าจะรักษาชีวิตไว้ก็ต้องยอมเสียสละอวัยวะบางส่วนไป แต่ถ้าหากจะต้องรักษาธรรมะ แล้วจะต้องยอมเสียให้หมดทุกอย่าง เพื่อไม่เสียธรรมะไป ท่านถือคติกันอย่างนี้แต่เดิมมา โลกจึงยังคงเป็นโลกอยู่ได้ ความสงบสุข ความร่มเย็นจึงยังพอหาได้ในโลก แต่ยุคใดสมัยใดคนเห็นวิปริตผิดแผกไปจากนี้ คือเห็นว่าทรัพย์สำคัญกว่าทุกๆอย่างแม้กระทั่งธรรมะ ยุคสมัยนั้นผู้คนก็จะพากันทอดทิ้งธรรมะ ไม่สนใจใยดีถึงความถูกต้องความดีงามในสังคม หรือมองข้ามกฎหมายและระเบียบวินัยต่างๆในสังคมไป แต่จะพากันยกย่องทรัพย์ว่าเป็นตัวกำหนดสังคม เป็นสิ่งบันดาลความสำเร็จทุกอย่างให้ได้ เมื่อเห็นดังนี้จึงพากันแสวงหาทรัพย์กันอย่างเอาเป็นเอาตาย ทำทุกอย่างเพื่อได้ทรัพย์มา แม้จะต้องทำลายโลก ทำลายสิ่งแวดล้อม หรือแม้จะต้องทำลายญาติพี่น้อง เบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็ยอมทำ โลกจึงร้อนระอุ ตรงนั้นตรงนี้ เพราะในที่นั้นมีคนขาดธรรมะอยู่นั่นเอง คนเรา จะเห็นว่าธรรมะสำคัญที่สุดก็ต่อเมื่อตนได้รับความอยุติธรรม ถูกข่มเหงรังแก ถูกเบียดเบียน หรือได้รับทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่ง เหมือนคนทั่วไปจะเห็นความสำคัญของยาและหมอก็ต่อเมื่อเกิดเจ็บป่วยขึ้น ที่โรคเรายังสงบร่มเย็นอยู่ได้ทุกวันนี้ ก็เพราะได้อาศัยคนที่เห็นธรรมะเป็นสิ่งสำคัญ และพากันทำรงรักษาธรรมะไว้ โดยยอมเสียสละทุกอย่างแม้แต่ชีวิต เพื่อไม่ให้ธรรมะเสียไป เมื่อธรรมะยังอยู่ โลกก็ยังอยู่อย่างสงบสุขได้ โลกกับธรรมะต้องอยู่คู่กันไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ความเสียสละนั้น เป็นสิ่งที่ จำเป็นสำหรับสังคมเราโดยทั่วไป การเสียสละสิ่งประโยชน์เล็กน้อย เพื่อ ประโยชน์ส่วนใหญ่ของส่วนรวมนั้น จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เช่นเดียวกับในพุทธพจน์นี้ เรายอมที่จะสละทรัพย์ เพื่อจะ รักษาอวัยวะ เรายอมที่จะสละอวัยวะ เพื่อรักษา ชีวิต ในขณะเดียวกันความถูกต้องความดีงามต่างๆนั้น เราต้องยอมสละ แม้แต่ทรัพย์ แม้แต่อวัยวะ แม้แต่ชีวิตเพื่อรักษาความถูกต้องความดีงามก็จะเกิดมีในสังคมของเรา เสียสละส่วนน้อยเพื่อได้ประโยชน์ส่วนใหญ่ ขอเจริญพร